สวัสดีค่ะ โอ้ย โทรศัพท์ก็จะเป็นอย่างได้เดี๋ยวนี้ ไม่ค่อยจะโอเคเลย อืม นี่นะคะ โลกาเด้อ ขนาดมีขี้ตมก็คิดขึ้นมือเทิงโหพู้นแหล้ว ได้สะโหพร้อมมือแรง เบิ่งเด้อชาวนากว่าสิได้เงิน มัดละห้าบาทเขาจ้างนี่ เพื่อที่ได้เงินห้าบาท ลกจนมือหอดอันนั้นได้นี่เนาะชาวนานี่เนาะ ไพ่แต่กล้าลกสบายพี่น้องเอ้ย โอ้ ยังไม่ทันได้พ่อบาทอยู่เด้อนี่ก็ดีเด้อ ลกจนมือสิกุดล่ะ อืม อืม ได้บางบาทหนึ่งแล้วล่ะพี่น้องเอิญหนูสำนี้ละบาทหนึ่ง โอ้ย ทกทก ทกอีดีเด้อใช้แรงงานค่ะ หายเจอสาวแล้ว โอ้ย กุดมาแล้ว
ได้ยังมัดอ่ะ
ร้องสดเลยได้ไหมเนาะ
อีหยัง
ร้องเพลงสดๆหน่อยได้เนาะลูกกาผมร้องเพลงสดๆดู
โอ้
ร้องเพลงดิบ
น้องกระพะบะ
อืมร้องกับพระ
ยางก็ไม่ได้มัดเบิ่งเนี่ย มีมียางมัดผม เดี๋ยวเดี๋ยว มาได้ประถือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
มัดหนึ่งกับพ่อบ่
จังหวะ เอามัดเดียวบ่ เอายางไปทิ้งเรือเบ้อ น่ะ
โอ้ยมันถูกเถอะเด้อชาวไห่ชาวนานี่น้อง ใช้แรงงานแรงกาย โอ้ย หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินเนาะอันนี้เนาะรู้จักรสชาติชีวิตเลย
ไม่ได้ยางมัดผม
หอบเลยจ้าหอบเลย
โอ้ไม่หวาน
อืม
บาดเบิดแต่ทีเดียว น้ำไม่ชุ่มนะ
นั่นเหรอ
ไม่ขาดน้ำไม่ชุ่ม
โอ้ เมื่อยอยู่ได้เนาะ <laughs> ค่อยเมื่อยเด้พี่น้องเอ้ย
นี่บ่ขาด
โอ้ค่อยอ้อแหละโลกกากระเสือแมสได้ส่งเนี่ยฮะพบมาน้ำกันเด้โอ้ย หาเจอกับมีอ้อเมื่อยกับเมื่อยปัตตานี <laughs> ยิ้ว เพศกับไม่ได้โพดสิ
เต็มหู
เออ ก็เตะมีเป็นกับสิขึ้นหัวนะสมติกานะ <laughs> ได้สะโหแหละมแรง ที่ดินเต็มหู ที่สม
โอ้กระทะเลย
นี่นะคะการเตะก้าค่ะเตะใส่กันเลยนะคะ <laughs> ต้องเตะใส่กันนะคะ มันใจมันมานานแล้วค่ะเตะใส่มันเลยค่ะ
เออเต้เดี๋ยว
<laughs> รู้สึกว่ามันจะขึ้นหัวตัวเองนะคะ <laughs> มันก็จะมาถือกันตัวเนาะแบบนี้เนาะ
ไม่เอาเลย แล้วหลุดแล้วสาดข่อยบัดนี้ ฮักคอหัก
โอ้ยไปแซมเลยไปแก
สาวหลุด
ตลกเอง ยับไป
อืมเศร้า ง่ายๆเด้อ
เพื่อจะได้ห้าบาทพี่น้องเออถ้าได้อยู่ได้ห้าบาทค่ะจ้างหน้าที่จักสมงแล้ว มัดละห้าบ่เขาจ้างเนี่ย
จ้ะ เออ
เออ
เศร้าเศร้าเศร้านี่เป็น เจ็บหู
อืมมือสมัครลิ้นมือสมัครลิ้น เดี๋ยวขอได้เอ็ดหน้าค่ะน้ำจีโชม มันก็เป็นจังหวะมาแบบนี้นะคะนี่ค่ะเตะแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ
อืม
เป็นจังหวะค่ะ
เป็นจังหวะสามชาโบ๊ะจริงจริงโบ๊ะจริงจริงจริง